สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลเนาะครับเนาะหลังจากที่หายไปหลายมื้อเลยครับผมเอ้ยก็สวัสดีปีใหม่เนาะครับเนาะขอให้มีความสุขหลายๆกันเลยเนาะครับเนาะเอ้ยก็ป่วยครับผมโอ้ยหัวแต่หายป่วยแหมพอหายป่วยปุ๊บก็รีบมาปั๊บเลยครับผมคิดฮอดแฮงว่าซานเออเนาะมามาอยู่กับเกมในตำนานอีกแล้วแม่สาวทำว่าซานเนาะมาก่อนอื่นขยับ bet ก่อนเลยทุนห้าร้อยมา bet สิบเปิดเทอร์โบ บับคอยเอ้ย หรือสิเอา bet สามสิบดีวะ bet สิบนี่ละเนาะเออเปิดเทอร์โบพร้อมแล้วก็ไป ครับผมเออไปครับผมไปจังหวะนี้สิบเอ็ดอืมพี่โอ้โหบลงให้เลยวะ เออเนาะเมื่ออื่นก็มีกิจกรรมแจกเอา scatter ตัวเดียวครับผมขอตัวเดียวตัวนั้นตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหขอมาได้ตามใจปากเลยครับผมโอ้โหเนาะเอ้ยวะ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 มา เมื่ออื่นก็มีกิจกรรมนะครับสำหรับผู้ใดที่ติดตามก็สิได้เห็นอยู่เนาะเอ้ยผู้ใดบ่ได้ติดตามก็ บ่ส่องบ่อีหยังก็ พลาดครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าพลาดเนาะครับเนาะเอ้ยเออบังใหญ่ๆคำโตๆครับผมดอกนี้เอาหน่อยนะ เออเป็นจังไดครับผมอือหือมาต่อครับผมโอ้โห เอาเนี่ยโอ้โหเนาะ เว้ารัวๆโอ้โหเว้ารัวๆครับผมเว้ารัวๆโอ้โหเอาอีกแล้ว เอานี่เป็นจังได เฮ้ย เอ้ย combo อือหือ combo ตัวเนียงก็บ่ได้แหมโอ้โหเนาะเอามา บ่น่า combo เลยว่าตัว <laughs> เนาะโอ้ยรวมรางวัลทั้งเบิดครับผมได้ไปสองร้อยสิบหกครับผมโอ้ยเนาะบ่เป็นหยังครับผมได้ฟรีได้ฟรีบ่ได้เสียเนาะเอออย่าไปตื่นมาซื้อเลยบ่วะฮะ จัดเลยบ่ตึงึดตึงึดอยู่เด้นี่เอา สัตว์มันโรดมา ซื้อจักห้าร้อยนี่มา มันสิเสียพอแสนบ่วะ สิสิเสียพอแสนได้จังไดมันมีห้าร้อยเออเนาะเออมาจัดไปจัดไปครับผม ของมันร้องได้ของมันร้องได้เฮ็ดงานใหญ่ใจต้องนิ่งว่าซั่นเนาะ อือหือ อืมเกลือดีมีคุณภาพครับผมอือหืออีกเร็วสาวทำกู โอ้โหย โอ้โหย เอานี่แม่เอานี่แม่คอมโบตัวเนี้ยนี่แม่โอ้บ่ได้อีกแล้ว โอ้ยเนาะ มา เฮ้ยซื้อห้าร้อยมึงสิแตก ห้าสิบสองบาทบ่ได้เด้บ่ได้มึงบ่ได้เอ้ยมันบ่คือ เฮ้ยเอานี่สวยงาม อีกเทีย โอ้บ่ได้ไปต่อครับผมรางวัลก้อนโตเอ้า สองร้อยสี่สิบ อือหือ เจ็บใจคักครับผมรวมรางวัลทั้งเบิดได้ไปสามร้อยยี่สิบสี่ว่าซั่นโอ้เนาะ เกินไปหัวหน้า หายจ้อยกำไรได้มา โอ้ซ้ำไก่เหงาอีกจักเทียต่อไปเนาะเออมา มาจักสิบตัวก็ได้ตัวนี่ <laughs> เนาะ เงืด หลายครับผมโอ้ยเงืดหลาย อีหยังวะ เจ้าคือมาเฮ็ดได้เนาะมาสร้างว่าแฮ่ไปเพียงอีกละเอามา รอบนี้มันสิหมานบ่อือหือ เบิ่งทรงคือสิจูดวะ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าจูดอย่าจูดเขาบ่เคยดอก เขาบ่เคยดอก คือสิเว้าเก่งแท้เดี๋ยวนี้ฮะเออเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเอาเนี่ยสวยงามครับผมคอมโบตัวนึงเอาอีกจักเทียจักเทียเนี่ยแม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกมาครับผมมักมักหลายมักเคโอ้ยเคบ่ลงมาโอ้รางวัลก้อนโตไปครับผม เออมาสามร้อยห้าสิบหกครับผมโอ้ยก็พอได้อยู่เนาะเอ้ย แต่ยังบ่ได้ทุนคืนนี่ล่ะ โอ้โห มา เออสิบมาครับผมคอมโบตอนนี้อือหือบักพิมพ์เขียวมันคือบ่ลงมา โอ้ยเนาะพิมพ์เขียว ซองแรกโอ้โหมาลงอีหยังซองสองวะ โอ้โห เอาเคมาดอกนี่สวยงามครับผม เอาพิมพ์เขียวครับผมเอาได้แล้วกำไรเฮาได้กำไรคืนแล้วครับผมโอ้โหรางวัลก็โตไปสองร้อยเก้าสิบวะไปเนาะเอ้ยวะกระทูกโศกใสเลยครับผม โอ้ยวะไปทั่ววะงัวตัวไปเบิดเออเนาะ โอ้ยวะจนถึงเสียนใสเลยวะเออเนาะ ได้ไปหกร้อยแปดสิบครับผมโอ้มา จัดไปจัดไปครับผมหมานหมานครับผมมือนี้เอาอีจักเทียต่อไปเนาะเออมา มา ห้าร้อยรอบนี้มันสิเกลือบ่มาวัดดวงกันเลยครับผมอืม บ่ได้ไปใส่จักเทียดอกมือนี้ <laughs> เนาะ ฟันจนท้อครับผม เขาบ่ง้อเฮาเลยผู้เหลียวว้ายความคม เฮ้ย คำคมบาดใจสังกะสีบาดดากครับผม <laughs> มาเออสวยงามเฮ้ย อือหือเบิดอนาคตเลยวะโอ้ยเนาะเอาเนี่ย เค เอาสวยงามครับผมขอบทตัวนึงคิวคิวคิวสองสาม ว่าจังใดโอ้โหไหวมาเทียนได้อยู่ได้อยู่อีกจักเทียเป็นหยังเรียบร้อยเคดอกนี้หวานเจี๊ยบเป็นจังใด เอานี่อือหือเนาะรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยครับผมเบาๆไปสี่ร้อยแปดสิบอ้าวรอบนี้มาไว้ครับผมอืมขวัญเอ้ยขวัญมาครับผมมา คันรู้สูตรมันก็สิมาอยู่ครับอืมปั่นไปเรื่อยๆครับผมใจเย็นๆเนาะเบ็ดต่ำๆคันแตกก็แตกแน่นอน บ่จำเป็นต้องเบ็ดหลายครับผม หลังเทียเบ็ดหลาย แตกบ่เท่าเบ็ดต่ำซ้ำเบ็ดต่ำแตกดีกว่าซ้ำโอ้เนาะ มาแต่ต้องใจเย็นๆครับผมใจบ่เย็นโอ้ยใจร้อนนี่เรียบร้อยเลยตัวเดียวตัวเดียวมาตัวเดียวมาเถอะโอ้ยมาเถอะมาเถอะตัวเดียวนี่นะโอ้ยมึงคือเหรียญตัวคักแท้บักปอบมึง <laughs> เนาะเออสวยงาม อีกเทีย โอ้โหบ่ได้ซ้ำเนาะ ร้อยหกสิบสองเอาได้อยู่พอได้อยู่อ๋อรวมรางวัลทั้งเบิดครับผมได้ไปเจ็ดร้อยสามสิบสามเอามา เท่าใดนี่ เออได้อยู่ เก้าร้อยหกสิบเอาก็บ่ถือว่าน่าเกลียดดอกเอาได้กำไรสี่ร้อยแม่ปั้นตั้งโดนแม่เนาะเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอละครับผมก็มื้ออื่นก็มีกิจกรรมแจกนะครับเด้อประมาณสองทุ่ม ก็ผู้ใดบ่ได้ติดตามก็ไปติดตามไว้ทุกซองเด้อครับเด้อ บัดเทียผมวิบวับนะเนาะเอ้า อีกจักหน่อยต่อไปฮะฮะจังได เออ เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมอืม ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยนะครับเด้อมื้ออื่นเจอกันครับผมพอ